ตัวนี้บางทีนึกว่ามันเชื่องเชื่องนึกว่ามันคุ้นๆเนี่ยโอ้ยไปใกล้มันก็เตะเอาแต่นั้นนะ ช้างมันเตะคนมันไม่ใช่มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย เตะจนม้ามแตก มาตายที่โรงพยาบาล โอ้ยน่าเสียดาย อันนี้อันนี้ก็ต้องเรียกว่ากรรมมันหนึ่งเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมล่ะอยู่คนละทิศคนละทางช้างเขาก็อยู่ในป่าคนก็อยู่ในเมือง แต่ทำไมต้องมันต้องไปหาให้มัน ไปเจอกันให้ไปไปตายอยู่จุดนั้นน่ะ มันกรรมผูกมัดกันผูกพันกันมามันก็เลยจูงให้ไปเจอกันอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมแม้เล็กน้อยก็อย่าประมาท เวลามันมาถึงเราแล้วเนี่ย มันให้ผลมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนเนี่ย สัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรม สร้างกรรมอันใดไว้แล้วจะไม่ได้รับผลมันไม่มีหรอกจะไปหลบไปหลีกไปหนีอยู่ที่ไสก็ตามตามแต่กรรมมันตามไปถึงหมดแล้ว กรรมมันไม่เหมือนกฎหมายนี่กฎหมายบ้านเมืองมันยังตามไม่ตามไปไม่ได้ตามไปไม่ถึงได้เออมันหนีตัวบทกฎหมายมันหนีได้ หนีไปหนีไปซุกที่นู่นที่นี่ กฎหมายมันตามไปไม่ถึงตามไปไม่ทันได้ แต่ จะหลบหนีไปที่ไหนมันก็หนีหลบหนีกรรมไม่ได้หรอกกรรมมันตามทันหมดแหละ กรรมมันตามถึงหมด จะไปอยู่บนฟ้าไปอยู่ใต้ดินก็ตาม กรรมมันตามไปได้หมด ไม่มีอะไรสิ่งไม่มีอะไรจะ ไปหลบหลีกกรรมได้หรอกเพราะฉะนั้น พวกเราอันนี้แหละให้เชื่อให้เชื่อเรื่องกรรมไว้พระพุทธเจ้าได้สอนเรื่องกรรมให้เชื่อเรื่องกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้มันเป็นของแน่นอนปฏิเสธไม่ได้หรอก ตอนนี้กรรมที่เราทำเนี่ยมันมันยังมาไม่ถึงเรา เราก็เลยอาจว่าโอ้ยกรรมไม่ทำทำแล้วมันไม่เห็นมันมันมันให้ผลอะไร ใช่อยู่แต่มันมันยังมาไม่ถึงเรา แต่ถ้ามันมาถึงเราเมื่อไหร่มันก็ คุบเราทันทีแหละ กรรมดีมันก็ให้ผลเป็นสิ่งที่ดีกรรมชั่วก็ให้ผลเป็นสิ่งที่ร้าย เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาทในในกรรม ถ้าจะทำไงก็ทำในสิ่งที่ดีไว้ ละในสิ่งที่ชั่วไว้ ผลที่เราจะได้รับเราก็ได้รับในความดี ความดีที่หนุนส่งไปสู่ความสุขความเจริญ อันนี้แหละเพราะฉะนั้นหลักใจเนี่ยพากันสร้างหลักใจ หลักใจเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมนุษย์ปุถุชนเนี่ยนะ ถ้ายังไม่มีหลักใจตราบใดก็ตามมันจะคอยจูงลงไปในในทางต่ำสร้างกรรมชั่วอยู่เสมอ เพราะว่ามัน ฝังราก มาภายในจิตในใจของเรามันหลายภพหลายชาติมันเป็นความคุ้นเคย เป็นความคุ้นเคยกับกรรมชั่วเป็นความคุ้นเคยกับกรรมบาป เพราะฉะนั้นมนุษย์ปุถุชนเราเนี่ยนะทำชั่วทำบาปได้อย่างสะดวกได้อย่างได้อย่างคล่องแคล่วได้อย่างชำนิชำนาญทั้งทั้งที่ไม่ได้เคยไม่เคยได้รับการอบรมสั่งสอนเลยก็เพราะเป็นคุ้นเคยมาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่ตอนนี้มาภพนี้ชาตินี้พวกเราได้เกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธ ได้เกิดมา พร้อมกับมีความศรัทธาเป็นพื้นฐานของจิตมาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเราก็ต้องพยายามรีบเร่งขวนขวายอบรมปฏิบัติธรรมขึ้นมาอบรมจิตอบรมใจของเราขึ้นมาให้มีหลักใจขึ้นมาถ้าเรามีหลักใจแล้วเราก็สามารถจะต่อต้านหรือฝืนกระแสความใฝ่ต่ำหรือกระแสของกิเลสที่จะฉุดลากเราลงไปในทางต่ำได้ ถ้าตราบใดก็ตามถ้าเรายังไม่มีหลักใจล่ะเราจะไม่มีเราจะไม่มีกำลังที่จะไปต่อต้านกระแสของมัน รู้ว่ามันลงไปทำอย่างนั้นแหละพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นมันเป็นความชั่ว เป็นบาป แต่มันก็ไม่มีกำลังใจไม่มีกำลังที่จะฝืนกระแสที่จะดึงจูงเราลงไปในความชั่วนั้นมันก็เลยไปทำชั่ว ได้แบบรู้ๆอยู่นั่นแหละนี่เห็นไหมล่ะมนุษย์ปุถุชนเราทำทั้งทั้งที่รู้ พูดทั้งทั้งที่รู้ ก็เพราะมันไม่มีกำลังที่จะไปต่อต้านไอ้ความใฝ่ต่ำไอ้นั้นก็เพราะความประมาทมัวเมาของพวกเราเองแต่ถ้าพวกเราไม่ประมาทไม่นอนใจแล้วพากันรีบเร่ง สร้างจิตหลักใจขึ้นมาด้วยการอบรมจิตอบรมใจของตนเองโดยเฉพาะจากจิตตภาวนานี่แหละ จากจิตตภาวนานี่แหละจะสร้างหลักใจขึ้นมาได้อย่างแท้จริงถ้าเรามีหลักใจหลักธรรมแล้วเนี่ย มันรู้แต่รู้เรื่องชั่วรู้เรื่องดีมันก็มีเบรกมีเร่งได้ ถ้าส่วนไหนเป็นส่วนดีมันก็เหยียบคันเร่งรีบเร่งขวนขวายกระทำถ้าส่วนไหนเป็นความชั่วมันก็เหยียบเบรกไว้รู้จักยับยั้ง ตัวเองได้ไม่ลงไปในคุกเข้าคุกคีกับความความชั่วความความต่ำทั้งหลายเหล่านั้นเราก็เอาตัวเอาตัวของเรารอดได้ นี่แหละถ้าพวกเราไม่ประมาทไม่นอนใจ ให้พากันรีบเร่งขวนขวายอบรมประพฤติปฏิบัติธรรมเสียแต่บัดนี้เพราะชีวิตของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ยืนยาวหรอก มันเพียงแค่แฝงไว้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเอง หายใจเข้ามันแล้วไม่ออกมันก็ตายหายใจออกแล้วไม่เข้ามันก็ตายเพียงเท่านั้นเองมันแฝงไว้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเอง แล้วเราจะมาอบรมจิตอบรมใจเราก็ต้องอาศัยเรือนกายนี่แหละยังมีเรือนกายคือมีชีวิตนี้มาเป็นเครื่องมือถ้าเราไม่มีเครื่องมืออันนี้แล้ว อยากแสนอยากก็ตามมันมีแต่จิตดวงเดียวมันทำไม่ได้หรอก มันทำได้เมื่อเรามียังมีเครื่องมือ แต่เครื่องมืออันนี้เป็นเป็นเครื่องมือที่เปราะบาง เมื่อปัจจุบันนี้เครื่องมือของเรายังมีความสมบูรณ์เราก็รีบเร่งเอามาสร้างประโยชน์ขึ้นมาโดยเฉพาะเอามาอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยการเดินจงกรมด้วยการนั่งภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มากโดยเฉพาะในฤดูนี้ <coughs> ซึ่งเป็นฤดูที่อากาศมันเย็น มันก็เหมาะสมต่อการทำความเพียรเราจะมาเดินจงกรมขนาดไหนก็ตามนั่งภาวนาอย่างไรก็ตามมันก็มีความเย็นสบายเออมันไม่ไม่ไม่เหงื่อไหลใครย้อยเหมือนฤดูอื่นฤดูร้อนอาจจะไม่สะดวกเดินจงกรมหน่อยเดียวเหงื่อไหลใครย้อยเหนียวเนื้อเหนียวตัวคันเนื้อคันตัวแล้ว อ่ามันเป็นเครื่องเป็นเครื่องก่อกวนอันหนึ่งแต่ฤดูหนาวฤดูเย็นเย็นแบบนี้โอ้ยนั่งภาวนาจิตใจก็เบิกบานจิตใจสดชื่นสงบก็สงบได้ง่ายนี่แล้วเราก็รีบเร่งเอาโอกาสนี้แหละมารีบเร่งทำความเพียร ให้มากให้ยิ่ง แล้วเมื่อเราได้ผลของการปฏิบัติธรรมแล้วเราจะมีความภูมิใจในตัวของเราเองตลอดไปผลที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียรของเราผลที่เกิดขึ้นมาจากการอบรมจิตภาวนาของเรามันมีแต่ให้ความร่มเย็นให้ความเบิกบานให้ความผ่องใสแก่จิตใจดวงนี้ทั้งนั้นแหละแล้วก็มีหลักใจคือมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเป็นเป็นหลักของใจ ไว้ เมื่อจิตที่มีความตั้งมั่น มีหลักอยู่แล้ว มีสิ่งใดแวดล้อมแวดล้อมตัวของเรานี่แหละที่จะมาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นลิ้นกายของเราที่จะมาจูงเราลงไปในฝ่ายต่ำเราสามารถที่จะต่อต้านเราสามารถที่ยับยั้ง ไม่ให้เราไปไหลไปตามรูปนั้นไหลไปตามเสียงนั้นไหลไปตามกลิ่นนั้นไหลไปตามรสนั้นไหลไปตามสัมผัสนั้น นั่นเราก็เอาตัวเอาตัวเรารอดได้ใช่ไหมแล้วเมื่อเราตัวรอดได้จากจากความใฝ่ต่ำแล้วเราก็ดึงตัวเราเองเข้ามาสู่ฝ่ายสูงมารีบเร่งขวนขวายอบรม อบรมจิตอบรมใจของเราเองหลักสำคัญก็คือสติสติระมัดระวังรักษาใจของเรามีปัญญาคอยแนะสอนหาแง่มุมอุบายทั้งหลายอย่าอยู่เฉยๆนักปฏิบัติธรรมอย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเป็นหัวหลักหัวตอมันไม่ได้ทำให้เรามีความเจริญหรอกมันต้องรู้จักคิดรู้จักพิจารณาให้เป็นปัญญาขึ้นมารู้จักคลี่คลายรู้จักแยกแยะรู้จักสอนตัวเราเองสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดต้องรู้จักคิดรู้จักคิดพิจารณาแล้วก็แนะสอนตัวเราเองให้ได้แล้วก็มีสติที่จะรักษากำกับจิตไว้ ไม่ให้มันเอ็นเอียงไหลหวั่นออกนอกลู่นอกทางให้มันอยู่บนเส้นทางแห่งธรรมะตลอดไปนี่แหละเราจะมีความเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนแล้วแล้วในขณะนี้นี่ก็ได้ได้ยินกระแสข่าวมาอีกจากจากจากทางจังหวัดอุดรนะ อย่าพาประมาทเด้ออุดรได้ยินข่าวเมื่อวาน ว่าไอ้พบโคโควิดโคบ้าขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะเออมันไล่ฟิกคนไม่ไม่เลือกหน้าเลือกตาเนี่ยนี่ ได้ลามได้กระจายขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นการเข้าการออกแล้วก็มีเนี่ย ทางทางคณะทำงานเจดีย์เนี่ยนะ ก็มามาฟ้องมาตำหนิได้ยินเสียงตำหนิเข้ามา ว่ามีมีญาติโยม มีญาติโยมทั้งในวัดทั้งนอกวัดเนี่ยแหละเข้าไปเข้าไปในโครงการนั้นจะเข้าไปธุระหรือเข้าไปชมหรือตามครูบาอาจารย์เข้าไปก็ตามเถอะ เเขามีหน่วยคัดกรองอยู่เขามีกลุ่มคัดกรองกลุ่มคัดกรองเราก็ไม่ใช่ว่า ได้มาธรรมดาเราต้องขอร้องเข้ามาเขาขอร้องเข้ามาแล้วเรายังต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้เขาอีกก็เพื่อมาคัดกรองมาตรวจคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเข้าจะเข้าจะออกเนี่ยเพียงแค่ไปเข้าไปก็ตรวจวัดไข้สักหน่อยนึงมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเรื่องลำบากอะไรเลยแต่ก็รู้ถือว่ามีผู้ที่ไม่ยอมไปไม่ยอมเข้าไปเขาคัดกรองไม่ไม่ยอมให้เขาตรวจไข้ อ้างว่ามาจะมากับครูบาอาจารย์อะไรต่ออะไรก็เลยทำความลำบากให้เกิดขึ้นต่อเขาเนี่ยนะเขาก็เลยมาขอร้องว่าโอ้ยหลวงพ่อให้บอกให้บอกลูกศิษย์ลูกหาให้บอกอุบาสกอุบาสิกาให้บอกชาววัดหรือคนนอกวัดก็ตามเถอะ การจะเข้าไปในโครงการนั่นน่ะก็ให้เขาได้คัดกรองสักหน่อยนึงหรือการเข้ามาวัดก็ตามเถอะมีหน่วยคัดกรองแล้วก็ไปให้เขาตรวจให้เขาวัดสักหน่อยนึงเพื่อให้แน่ใจเพราะเรา คนเป็นจำนวนมาก เราก็ไม่รู้หน้ารู้ตารู้เข้ารู้เขารู้เรา คนนอกคนในก็ตามเถอะก็ได้ได้รับการคัดกรองสักหน่อยนึงเพื่อให้เกิดเป็นความสบายใจเพราะถ้าไม่ครับไม่ผ่านการคัดกรองถ้าหากมันเกิดพลาดพลั้งที่มามีติดมาสักรายหนึ่งโอ้โหมันกระจายไปแล้วมันก็จะทำ มันก็มันก็จะทำให้เสียงงเสียงานด้วย คณะที่ทำงานในในในฝั่งเจดีย์นั่นแหละ คนงานเราก็เข้าออกก็ได้การได้รับการคัดกรองอย่างนี้นี่ไม่ได้ปล่อยให้เข้าเข้าเข้าออกออกตามสบายได้คัดกรองได้ตรวจวัดไข้ซะก่อนเพราะถ้าหากมันมันมีอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเกิดปิดโครงการเลยอ่ะ แล้วทำยังไงโครงการเราจะไปเดินหน้าได้เหรอใช่ไหมล่ะเออถ้าถ้าเกิดมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นมามีติดขึ้นมามีคนติดขึ้นมาสักรายหนึ่งโครงการก่อสร้างเจดีย์นี่จะต้องถูกปิดเลยนะชะงักทันทีเลยนะ เออเพราะฉะนั้นใครก็ตามเดี๋ยวจะเข้าจะออกก็ต้องได้รับการคัดกรองซะก่อนในโครงการเจดีย์หรือเข้ามาในวัดก็ตามเถอะก็ขอให้ได้รับการคัดกรองซะหน่อยนึงเพราะฉะนั้นต่อไปไอ้หน่วยคัดกรองพวกอสมนั่นแหละหน่วยคัดกรองอ่ะไม่ต้องไม่ต้องฟังเสียงเด้อว่าจะมากับครูบาอาจารย์มากับหลวงพ่อหลวงตาที่ไหนก็แล้วแต่เถอะถ้าไม่ยอมให้คัดกรองเราก็ไม่ยอมให้เข้าเหมือนกันเนี่ย รับมันรับคำสั่งนี้ไปได้เลยเด้อบอกหลวงพ่อสั่งไว้แบบนั้นเนี่ย ถ้าไม่ไม่ยอมมาให้วัดไข้ก็ไม่ยอมให้เข้าเหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะมากับหลวงพ่อหลวงตาที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยต้องเอาเด็กเอาเด็ดขาดหน้าที่ก็เป็นหน้าที่ ระเบียบก็เป็นระเบียบให้มันมีระเบียบให้มันรู้จักระเบียบให้มันมีหน้าที่ เพื่อความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขในหมู่คณะใหญ่เพราะอยู่ในกันอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะแล้วมันก็ต้องมีระเบียบมีกฎมีระเบียบ แล้วจะไปนอกลู่นอกทางออกนอกกฎนอกระเบียบ มันก็ไม่ไม่ไม่ถูกต้องไอ้กฎระเบียบที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะมันไม่ได้มาเพื่อจะมาทำลายความร่มเย็นเป็นสุขหรือความอบอุ่นในการอยู่ร่วมกันเลยนะไอ้กฎระเบียบมันมีขึ้นมาก็เพื่อความอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยเพื่อความการอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นร่มเย็นเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนรักษาระเบียบ แล้วก็ทุกคนมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเคร่งครัดอย่างจริงจังอย่าไปย่อหย่อนอย่าไปหลอกแหละอย่าไปโลเล เพราะฉะนั้นอย่ามีอะไรมาจะเอาอะไรมาอ้างไม่ได้ทั้งนั้นแหละอย่าใช้อย่าใช้อ้างเอาแต่ระเบียบเป็นเกณฑ์ ถ้านอกนอกระเบียบแล้วผู้ที่มีหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่ของตนเองก็ให้ให้จำไว้ทุกท่านทุกคนเออ